เดี๋ยวเคลียร์น้ำที่ขังให้นะครับแค่เอารางออกก็หมดแรงแล้ว ขำอะไรล่ะหลวงพี่มาช่วยแล้ว ใกล้เสร็จแล้วโอ้ยมันขี่ไม่ได้เป็นไงล่ะ อาสาเปลี่ยนน้ำให้ด้วยหวังว่าจะชอบนะครับน้ำสะอาดมาแล้วครับน้ำสะอาดมาแล้วครับกินได้ครับพี่โคครับเอาปากจุ่มเลยครับอร่อยไหมครับพี่โคกินเยอะๆนะครับน้ำสะอาดครับล้างตัวหน่อยครับจะได้เย็นสบายนะครับพี่เผือก โอเคพี่เผือกข้ามไม่ได้เหรอ ฮะข้ามได้ไหม ไม่ได้เหรอแป๊บหนึ่งนะโอ้ย อ่ะพี่เผือก อ่ะ ข้ามได้แล้วไปไหนอ่ะ อ้าว นี่มันยังข้ามได้เลยนอนแช่น้ำเดี๋ยวก็ป่วยหรอกเออไปหานอนที่อื่นไปสบายตัวกันไหมครับสบายตัวกันไหมครับ อาบน้ำครับอาบน้ำกันครับ อาบน้ำนะครับ อย่าเหยียบสายยางครับ เยี่ยมมากลูกเยี่ยมจริงๆโอ้เผือกสวยมากเลยครับสวยมากเลยลูกไปไปแรดนะ